กูบอกแฟนมาโซ่แน่
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนนะ
บอเสียดอกบอเสียดอก
เราอยู่กับ
ไม่เสียวหลายตอนนี้ก็เรียก
ไม่ เราอยู่กับเซเลบดังหนองจระเข้นะฮะอ้อยซอย8นะ อดีตนางงามนพมาศหลายปีนะคุณแม่เนี่ยใช่ไหม
5 ปี
เหรอ5 ปีใช่ไหม5 ปีนี่เป็นตำแหน่งที่แบบว่าโดนบังคับให้ลงหรือว่าทรงคุณค่าหรือว่ายังไง คือเวทีเขาขายเลยนั่นวะโอ้ยอยู่นี่หมวยจุ่มจังนะพี่น้องนะ อยู่กับแม่อ้อยนะอยู่ข้างสนามนะแม่เนาะ
คนต้องนอน60ครับแต่เพิ่นเกษียณแล้ว
อันนี้นักกีฬาอาวุโสนะพี่น้องเนาะ
ครับป่าอิน
นักกีฬาอาวุโสนะฮะ
ก็ขอขอบคุณครับมีนักกีฬาอาวุโสมาแข่งขันด้วย
คนสอบ ก่อน นักกีฬาอาวุโสนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่
ที่ วอลเลย์บอลชายหาดนะพี่น้องเด้อเนี่ย หาดอีหลีนะพี่น้องเนี่ย
ทางคณะกรรมการไม่ว่า ก็จากการแข่งขันกันทุกปีนะครับต่อไปนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2563
น้อยผู้ใดเอาลูกมานั่งมาเนี่ย อีน้อย
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
อีน้อยไป11ค่ะ เด้อมาอย่างค่ะพระแพงคนเลยบอกเด็กค่ะ ต้องมาได้ไปใจเงียบได้มือนี่ค่ะ อ้าววอร์มอะไรนะ
โอ้ พี่น้อง
ห่วยตัว
โอ้ย คักแก่พี่น้อง
มาปวดมาโปวดเนาะมันติดตามมาเลย
ทีมใดล่ะทีมใดล่ะพี่น้องเนี่ย
ที่นี่
บอกมันกลางนะมันกลางนะฮะ เห็นหุ่นนางอย่างนั้นนางฟาดเรียบเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนเราไป ขู่นะเรา <laughs> ฮะ คุณเต้าตัวชิมครับคุณน้ำเต้าตัวชิมฮะ ติดตามให้พี่หน่อยนะนะ เนี่ยมีหลานมาถามนะฮะต้องยังต้องพ่อใหญ่ป่ะวะ ช่วยต่อตัวชิมนะฮะเนี่ย อันนี้คืออะไรนี่ออกไปแล้วนี่คือเรามีแต่ถ่ายทอดสด แล้วเราไปแล้ว
บ้านใดก็จะถามหาบ้านหาเมืองเลยนะมาเบิ่งคนเด็กมาเบิ่งกูแน่
ชิมแท้ได้ไปหน่อย
บ้านเขาจะนี่ บ้านใดก็คนคือกันนี่ตัวจ้า นักกีฬาสองทีมลงสู่สนามนะครับลำดับต่อจากนี้ไปเป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด นะครับระหว่างทีมตำบลเหล่าไหงามนะครับผู้ส่งเข้าแข่งขันกำนันสุรทิน
ขอขอบคุณนะครับร้านแม่
ที่แถวเที่ยวเขาบอกกำนันสุรทิน
สุรศักดิ์
ผู้ท่านเป็นหนึ่งกำนันสุรทิน
การสนับสนุนมานะ500 บาทนะ
กำนันสุรทินนะครับส่งเข้าแข่งขันนะครับ
และถ้วยรางวัลนับที่
อันนี้อันเล่าให้งามนะพี่น้อง เอาให้งามจวดจัดฟาดบึ้มกับจุ่มจังนะพี่น้อง
นะครับงานนี้กับอาชีพนะครับเรียน
ว่ากันเป็นยกตัวยกเลยนะพี่น้อง
หนึ่งนะครับ
แพ้คัดออกแพ้คัดออกเลยนะคือกวดนางงามเลยพี่น้องเนี่ย เห็นว่าแล้ว สู้สตรีเล็กคอยบ่ได้เลยนะพี่น้องนะ
ชายหาด
เดี๋ยวเรากลับไปข้ามไปฝั่งนั้นนะเอาบรรยากาศให้เพื่อนดูนะ
ทีมรวม
การแข่งขันวอลเลย์บอล
ลูกโตขึ้นมา
เข้าใจว่าจะชายหาดเนาะ <laughs> ผมว่าจะชายหาดนะดูข้างหลังนะ
มินนี่ยกมือกันนะลูกมินนี่ยกมือนะจ้ามินนี่ยกมือนะจ้า
ฮะเห็นไหม เราอยู่ที่
นะ
วอลเลย์บอลชายหาดนะพี่น้องเด้อเนี่ย
แม่กับยายหล่อให้งานกัน
หาดอีหลีนะพี่น้องเนี่ย
สาวหล่อหลายการเนาะเจ้านางทอง
ข้างล่างก็เป็นทะเลสาบนอตเทอร์แดมเนาะ <laughs> เข้าไปเนาะ
อัปเปอร์จี้ส่งมายังอยู่ในบอลของจุมจางลูกนี้น้องมิมโอ้ ไม่ลงครับ จะตีเหล็กของเราให้งาม โดยประคำโป่งโต้กลับไป ยังได้อยู่ที่ แต้มนี้มูซี่ก็มีส่วนร่วมเป็นตัวหลอกนะครับถึงแม้ว่าลูซี่จะหน้าตาดีแต่ก็ชอบขี้ตั๋วเป็นนะครับ 4-1 นะครับแต้มสวยมากแต้มนี้รูซี่ชอบ 4-1
ร้านนี่ร้านต้องคามนี่บอกว่าของเขา
เขาขายอยู่ติ
ขายเขาบอกแล้ว
เขาว่ามันจะขายอะไรของ
9ด้วยกัน9-9ลูกนี้โอ้
โอ้โห
หลังจากที่ชนกันเมื่อสักครู่นี้จากนั้นนะครับ สตรีเหล็กจากบ้านกลางก็จะทำไส้ออกนะครับเมื่อสักครู่นี้9-9นะครับ
แมนอยู่
10-9สตรีเหล็กจากภูมิจังลูกนี้ยอด ลงไปแล้ว ใส่ละลูก10ด้วยกัน สตรีเหล็กบ้านกลางชงขึ้นมาได้เลยยังได้อยู่ที่โอ้
กูบอกแฟนมาโซ่แน่
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนนะ
บอเสียดอกบอเสียดอก
แล้วอยู่กับ
ไปเที่ยวไหนกันแล้วกันเนี่ยลูก
ไม่ แล้วอยู่กับเซเลบดังหนองจระเข้นะฮะอ้อยซอย8นะ ตอนนี้แกเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นแม่อ้อยซอยยิกๆนะฮะอยู่กับลูกสาวแกนะฮะ อดีตนางงามนพมาศหลายปีนะคุณแม่เนี่ยใช่ไหม
5 ปี
เหรอ5 ปีใช่ไหม5 ปีนี่เป็นตำแหน่งที่แบบว่าโดนบังคับให้ลงหรือว่าทรงคุณค่าหรือว่ายังไง <laughs> ก็คือเวทีเขาขายเลยนั่นบ่โอ้ยอยู่นี่หมวยจุ๊บจังนะพี่น้องนะ อยู่กับแม่อ้อยนะอยู่ข้างสนามนะแม่เนาะมาเชียร์วอลเลย์บอลเนาะพี่น้อง วอลเลย์บอลประชาชนนะน้องในบอย ดูนะสะพานนี่ ยาวเลยนะ ยาวมานี่นะ อ๋อก็ทักทายไปอย่าไปสนใจมันตรงนี้ ทางยอกก่อนนะพี่น้องนะไม่จะอ่านวัยรุ่นได้พี่น้องนะ นะเกิน10-20 นาทีดิบ่คือเกี่ยวเข่าเด้ ตีวอลเลย์บอลนะ พักสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะเป็นร่มเป็นแรงมันก็ยากอีกเด้อพี่น้อง <laughs> วอลเลย์บอลชายหาดของประชาชนนะ อยู่ที่งานลอยกระทง 2563 บ้านจุมจังนี่แหละฮะ อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่กับคุณน้ำเต้าชิมนะฮะดูนะบรรยากาศนะบรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นห้วยนะลำห้วยที่ใหญ่มากนะใหญ่พอๆเป็นรองแม่น้ำโขงอยู่นิดหน่อยนะฮะดูข้างหลังนะฮะดูข้างหลังนะ แม่งนะรองน้ำโขงหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะตรงนี้แหละ เนี่ยดูนะ ดูครับเพื่อนๆ เขาก็จะจัดงานปีนี้เป็นปีแรกนะฮะ ดูสะพานนะสะพานข้างหลังเนี่ยเกือบ1 กิโลเมตรนะฮะ เกือบ1 กิโลเมตรนะ ฮะ เห็นไหม ยาวมากนะฮะประชาชนพี่น้องก็นั่งเต็มสะพานเลยนะ ข้างบนนะเห็นไหมฮะ รถเต็มเลยนะแล้วช่วงคืนก็น่าจะมีงาน ประกวดหนูน้อยนพมาศอะไรนี่แหละฮะนะเดี๋ยวจะบันทึก ภาพเหตุการณ์ต่างๆในงานให้เพื่อนได้ชมกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬานะฮะเนี่ย ที่ทาง หน่วยงานส่วนราชการก็จัดขึ้นนะฮะ คุณตัวชิมก็มีโอกาสได้มาถ่าย ทำบันทึกภาพเหตุการณ์นะฮะเพื่อนได้ชมกัน นะฮะเดี๋ยวจะมีไฮไลท์ตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะแข่งขัน เรือห่วงยางนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนได้ชมมันนะฮะ นี่นะฮะ มาเดี๋ยวจาดฟาดเบิ่มพี่น้อง ว่าเนี่ย นะ ลำห้วยใหญ่เลยนะ
นะครับถ้าเบิ่งกันครับบอจักนะครับโดยเฉพาะท่านนักกีฬาอาวุโส นะครับคุณครูประเสริฐ คิดสร้างโอ้ไม่ธรรมดา
นะ
ตอนนี้ไม่อายุประมาณคนนั้นนอน60ครับแต่เพิ่นเกษียณแล้ว
นักกีฬาอาวุโสด้วยพี่น้องเนาะ พี่น้องนะอันเบิ้งตาออตอแล้วเอาพี่น้อง
ดูหน้าตาแล้วน่าจะเกษียณเนาะแม่นดีกว่าครับป้าอิน
นักกีฬาอาวุโสนะฮะ
แล้วก็ขอขอบคุณครับมีนักกีฬาอาวุโสมาแข่งขันด้วย
เบิ้งตาบางกอก นักกีฬาอาวุโสนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่ กวีพันธ์จัดมา โอ้ ยว่างานเฮ็ดอีเหรียญซื้อตัวนี้โอ้โห ของเชียร์นะครับเชียร์ไปตบมือไปนะครับชอบผู้ใดครับผู้ใดแพ้ผู้ใดให้รางวัลไปเลยนะครับทางคณะกรรมการไม่ว่า ก็จากการแข่งขันกันทุกปีนะครับต่อไปนี้เริ่มตั้งแต่ปี 2563 นะครับปี 2564ก็จะมีการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมด้วยวันลอยกระทงนะครับเตรียมทีมไว้ต่อไปมีการซ้อมบักใหญ่เลย
เอ้ย
นกหวีดบ่ทำให้จังไหนเนาะ ครับตอนนี้มันก่อยซ้อยอยู่ผู้ใด
เอาก่อยยังใส่พี่น้องนะ
น้ำลายเฮียก็ไปเบิ่งเด้ออยากไล่เจ้าของเฮียไปเบิ่งครับพระเจ้าเฮ็ดจังไดใส่สมบักเน่า
ไปหาจุกก่อยกันนะพี่น้องนะบ้านนี้
ขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม